สวัสดีครับ สวัสดีแฟนผีทุกท่านยามเช้านะครับ ต้อนรับสู่กันโตน่าล่าข่าวแมนยูครับ สรุปข่าวแมนยูประจำเช้าวันศุกร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ครับ จัดหนักจัดเต็มข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนเดิมเรื่องของอามัด ป็อกบา ดาโล รวมทุกอย่างเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ ก่อนอื่นฝากเหมือนเดิมอย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยครับกันโตน่าล่าข่าวแมนยูแล้วก็ฝากสปอนเซอร์เป็นยาธาตุจอมทองนะครับ ใครที่มีอาการตามภาพท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย มองหายาธาตุจอมทองได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นยาถ่าย 1 2 3 ก็แนะนำเหมือนกันเพราะว่าผลิตจากสมุนไพร 100% นะครับผมสั่งซื้อง่ายๆผ่านช่องทาง Facebook ที่ขึ้นมา หรือว่าจะไปซื้อตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไปมีเหมือนกันฝากสปอนเซอร์ของผมด้วยนะครับ ผลการจับสลากประกบคู่ FA ครับรอบก่อนรองชนะเลิศออกมาแล้วนะครับผมโดยที่ในรอบนี้ต้องบอกว่ายากทุกทีมเพราะว่ามีทีมจาก The Championship หลุดมาแค่ทีมเดียวเท่านั้นก็คือบอร์นมัธนะครับที่เหลือเป็นพรีเมียร์ลีกด้วยกันเองหมดเลยไม่ใช่งานง่ายเลยนะครับแต่ละทีมผลที่ออกมาก็คือเนี่ยแหละครับแมนยูจะต้องบุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะครับคู่แข่งที่กำลังเบียดหัวตารางกันอยู่ในตอนนี้แต้มห่างกันแค่2แต้มเท่านั้นก็ถือว่าเป็นคู่การประกบที่สูสีมากๆนะครับโดยที่หนล่าสุดเจอกันก็เสมอกันไปนะครับ2-2 ในพรีเมียร์ลีกช่วงปลายปีที่แล้วนะครับก็ยังกินกันไม่ลงนะช่วงนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่จับออกมาแมนยูมือดีอีกแล้วนะแต่จะบอกว่า งานยากที่สุดไหมก็คงไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันมีอีกหลายทีมที่ยังหลุดเข้ามาอย่างเช่นนี่ครับเอเวอร์ตันพบกับแมนซิตี้นะครับเต็งแชมป์มีบอร์นมัธนะครับเจอกับเซาท์แฮมป์ตันอันนี้คือ2ทีมจากแดนใต้พบกันเองเลสเตอร์เจอแมนยูนะครับโดยที่เลสเตอร์จะเป็นเจ้าบ้านแล้วก็เชลซีพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ถ้าให้ดูทีมไหน เป็นทีมที่น่าเจอที่สุดก็อาจจะต้องเป็นไม่บอร์นมัธก็เชฟยูนะครับแต่ณถึงจุดนี้แล้วอะบอลถ้วยมันก็พลิกได้หมดแล้วนะครับการเจอเลสเตอร์ก็วัดกันไปเลยว่าทีมไหนดีกว่ากันนะครับในลีกยังวัดกันยากเดี๋ยวเรามาจัดกันในบอลถ้วยแล้วกันนะฮะ ก็โดยแมตช์นี้นะครับรอบก่อนรอง quarter final เนี่ยเราจะเตะกันระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 มีนาคมนะครับช่วง 2 วันนี้เดี๋ยวรอทางผู้จัด confirm อีกรอบนึงแล้วกันว่าจะเตะกันวันไหนนะฮะโอเคนี่คือผลการจับสลากล่าสุด FA Cup นะครับเมื่อคืนเชลซีก็ชนะมาเนาะ ส่วนข่าว จากอีกรายการหนึ่งที่เราก็จะลงแข่งในสัปดาห์หน้านะครับนั่นก็คือยูโรปาลีกรอบ 32 ทีมสุดท้ายเลกแรกนะครับโดยเราจะพบกับเรอัลโซเซดัดที่สนามอาริอันสเตเดียมรังเหย้าของยูเวนตุสนะครับไปเตะกันที่อิตาลีเพราะว่าสเปนช่วงนี้เขาไม่ให้คนอังกฤษเข้านะฮะ ล่าสุดครับฝั่งตรงข้ามของเราโซเซดัดต้องเจอกับข่าวร้ายเพราะว่ามิเกลโอยาซาบาลครับกองหน้าคนสำคัญมีอาการบาดเจ็บแฮมสตริงขาขวา และก็ต้องพักหลักหลายสัปดาห์เลยนะครับอาจจะยาวจนถึงหลักเดือนเลยด้วยซ้ำอันนี้ยืนยันโดยสโมสรแล้วนะครับแปลว่าโอยาซาบาลคนนี้ อาจอดลงสนามเจอแมนยูทั้ง2เลกเลยนะครับทั้งไปทั้งกลับ โอ้ถือเป็นข่าวร้ายของทีมฝั่งเขาเลยเพราะคนนี้เล่นดีมากนะครับเพราะว่า ฟอร์มเนี่ยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาโอยาซาบาลยิงไป12ลูกนะครับจ่ายไปอีก5แอสซิสต์ถือว่าเป็นเดอะแบกอีกหนึ่งคนของโซเซดัดเหมือนกันรวมทุกรายการนะครับการขาดหายไปใน เกม2เกมนี้ที่เจอแมนยูถือว่าเป็นข่าวดีของเราเลยนะฮะแล้วช่วงนี้เหมือนฟอร์มของโซเซดัดก็เริ่มจะแกว่งๆช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฟอร์มดีมา หลายเดือนนะครับจะเน้นในการเสมอกับทีมอื่นแต่ว่าตอนนี้เขาเริ่มแกว่งๆแล้วนักเตะตัวหลักมาเจ็บอีกหนึ่งคนเนี่ยเฮ้ยมีสิทธิ์เหมือนกันที่เราจะทะลุผ่านเข้ารอบถัดไปได้แต่ไม่ประมาทนะครับโซเซดัดก็เป็นหนึ่งทีมที่ฟอร์มมันเริ่มกลับมาก็ต้องรอดูกันแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรในยูโรปาลีกวันนี้เอาข่าวอัปเดตมาฝากกันก่อนเลยนะครับ ส่วนนักเตะอีกหนึ่งคนที่ก็อาจจะมีสิทธิ์ได้ลงสนามในเกม ยูโรปาลีกเหมือนกันนี่แหละก็คือทางด้านของอามัดเดียโลนะครับซึ่งเกม FA Cup ล่าสุดก็มีชื่อติดทีมไปแล้วมีลงมาวอร์มๆแล้วด้วยนะครับ กับไอยูโรปาลีกที่เป็นบอลถ้วยอีกรายการหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสได้ลงมาชิมลางช่วงท้ายเกมบ้างหรือเปล่านะครับก็รอติดตามแต่ว่าทางด้านของนีวูดนะครับเฮดโค้ชจากทีมเยาวชนออกมาเตือนไว้ล่าสุดเลยเขาบอกว่าเฮ้ยแฟนบอลอย่าเพิ่งไปเร่งรัดอย่าเพิ่งไปกดดันนักเตะมากเกินไปนะเพราะว่าดาวรุ่งที่ย้ายข้ามลีกมาแบบนี้ ยังต้องมีอะไรให้ปรับปรุงอีกเยอะแยะมากมายนะครับเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เอง นีวูดกล่าวเอาไว้นะครับเขาบอกว่า คุณคงจะเห็นแล้วว่าอามัดเป็นเด็กที่มี skill การเชื่อมเกมค่อนข้างดี เขายังไม่ได้สนิทกับเพื่อนเยาวชนชุดนี้เท่าไหร่นะเพราะว่าเขาเพิ่งจะย้ายมาด้วยซ้อมกับทีมชุดใหญ่แต่โดนดันไปเล่นชุดเล็ก แต่เขาก็โชว์ฟอร์มโหดนะทั้งในเกมเจอลิเวอร์พูลเกมเจอแบล็กเบิร์นชุดเด็กนะครับทั้งยิงทั้งจ่ายเนี่ยถล่มทลายมากๆเขาได้ขึ้นไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่บ้างแล้วแต่ฟุตบอลอังกฤษและก็สไตล์การเล่นของที่เนี่ยมันก็ยังใหม่สำหรับเขาฉะนั้นมันอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย he needs more time to adjust นะครับ ก็เหมือนดาวรุ่งทั่วไปนั่นแหละคุณต้องอดทนกับพวกเขาและความมั่นใจของเด็กมันจะค่อยๆมาเองอย่าไปกดดันอย่าไปเร่งอะไรมากนะครับอันนี้เป็นคำพูดของนีวูดผู้จัดการทีมชุด U23 นะฮะชุดเด็ก เป็นคนที่ได้ลองทดลองใช้อามัดไปแล้ว2เกมด้วยกันนะเจอลิเวอร์พูลเจอแบล็กเบิร์นก็ทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับกับการขึ้นไปเล่นชุดใหญ่กับโซชาเนี้ยมันก็จะเป็นมิติที่แปลกออกไปมันก็คงเป็นเกมที่ยากขึ้นมีความกดดันมากขึ้นสรีระร่างกายของคนที่เป็นผู้ใหญ่มันก็จะโหดกว่าเจอกันในพรีเมียร์ลีกที่เป็นบอลสไตล์อังกฤษดุดันแข็งแกร่งเฮ้ยถ้าเกิดไม่ดูดีๆนักเตะก็อาจจะลงมาเล่นไม่ได้แล้วเจ็บหรือยังไงก็ตามอาจจะเสียเส้นทางที่ดีไปเลยก็ได้นะครับทางด้านของนีวูดเขาก็แนะนำมาไว้ว่าอ่ะดูได้เชียร์ได้แต่ถ้าเกิดนักเตะพลาดอย่าไปกดดันอย่าไปว่าเขาเยอะแยะมากมายแล้วกันเดี๋ยวมันจะเสียคนนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาเตือนออกมา รอดูนะ กับเวสต์บรอมเป็นเกมที่ ชื่อชั้นอาจจะดูง่ายก็จริงแต่ผมว่าเกมที่ผ่านมา กว่าเราจะชนะเขามาได้ก็หืดจับเหมือนกันนะครับบรูโน่แฟร์นันด์สยิงจุดโทษพาทีมชนะมาได้เวสต์บรอมเนี่ยอุดเก่งเหลือเกิน ให้อามัดเดียโลลงไป ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าโซชาจัดทัพยังไงแต่ผมว่าอย่าเพิ่งลงเลยถ้าจะลงก็ไปลงนั่นแหละพวกท้ายเกมยูโรป้าอะไรก็ว่าไปดีกว่านะฮะ เข้ามาดูฝั่งของข่าวซื้อขายกันบ้างครับ วันนี้ข่าวจะเชื่อมโยงกับฝั่งอิตาลีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เรื่องแรกเป็นการรายงานจากอิลมิลานิสตานะครับรายงานจากฝั่งสื่อท้องถิ่นเขาบอกว่า เฟรเดริกมัสซาร่าและก็เปาโลมาลดีนีครับสองผู้บริหารใหญ่ของเอซีมิลานกำลังเตรียมตัวที่จะเข้ามาเจรจากับแมนยูในเรื่องของการซื้อขาดดิโอโกดาโลนะครับแบ็คขวาของทีมที่ไปยืมตัวในตอนนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมายื่นซื้อเร็วๆนี้แหละ โดยรายงานเขาบอกว่ามิลานเนี่ยพอใจกับผลงานของดาโลมากๆนะครับและก็น่าจะยอมจ่ายเงินราวๆ17ล้านยูโรตามที่แมนยูตั้งเอาไว้เป็นค่าตัวให้กับนักเตะ ก็ถูกนะ <laughs> แอบถูกนะครับ17ล้านยูโรเนี่ยแอบขาดทุนด้วยซ้ำสำหรับแมนยู และเดี๋ยวซูเปอร์เอเย่นอย่างจอร์จเมนเดสนะครับผู้คร่ำวอดในวงการ นักเตะของโปรตุเกสก็จะเข้ามาช่วยเดินดีลให้เร็วขึ้นด้วยนะครับ น่าจะจบสำหรับการไปอยู่กับมิลานแบบยืมแบบถาวรนะครับดาโล นอกจากนั้นฝั่งของเกาโชแมคคาโต้นะครับสื่ออิตาเลียนอีกเจ้าก็เสริมออกมาบอกว่าเอ้ยมิลานถ้าคุณไม่รีบเนี่ยอาจจะไม่ง่ายนะเพราะว่าเซบีย่าก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่สนใจอยู่เช่นเดียวกัน นะครับผมแต่ดูทรงแมนยูก็น่าจะไม่ได้เอากลับมาอยู่แล้วแหละนะครับโซชาไม่ได้ใช้เลย แล้วก็พยายามจะดันเจ้าหนูแบรนดอนวิลเลียมส์อยู่ดาโลก็อาจจะเป็นการปล่อยออกไปแล้วเอาเงินมาสัก17ล้าน20ล้านไปการทุ่มซื้อในตำแหน่งอื่นระดมทุนกันไปก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับโซชาน่าจะไม่ใช้แล้วน่าจะต้องโบกมืออำลาแล้วแหละในซัมเมอร์นี้ ขณะเดียวกันครับเกาโชแมคคาโต้เจ้าเดิม ยังออกมาเปิดเผยอีกนะครับบอกว่าก่อนหน้านี้ทางยูเวนตุสนะครับได้ยื่นข้อเสนอนักเตะบวกตังให้แมนยูพิจารณาหลายคนแล้วนะครับเพื่อจะแลกกับการดึงปอป็อกบากลับไปที่ตูริน นักเตะที่ยูเว่เสนอเข้ามาเนี่ยมีเปลี่ยนสลับสับเปลี่ยนกันมามากหน้าหลายตามากแล้วก็แบบอาจจะเป็นนักเตะคนนี้บวกกับเงินอีกจำนวนนึงเอาป็อกบากลับไปนะครับนักเตะที่ว่ามาก็มีทางด้านของดักลาสคอสตาปีกนะครับมิราเลมเพียนิชกองกลางอารอนแรมซี่กองกลางรวมไปถึงอาเดรียนราบิโอด้วยแต่ตอนนั้น มิราเลมเพียนิชยังอยู่กับยูเวนตุสตอนนี้ไปบาร์ซ่าแล้วนะครับก็เป็น4คนนะถือเป็นระดับซูเปอร์สตาร์ทั้งหมดเลย โดยทุกครั้งที่ยูเว่เสนอมาให้เนี่ยแมนยูปฏิเสธหมดนะครับไม่เอาปัดทุกดีลเพราะทีมตั้งใจไว้ว่าถ้าจะขายป็อกบาก็จะเอาเป็นเงินแบบสุทธิเงินแบบเต็มๆเท่านั้นนะครับแล้วก็ตั้งไว้ประมาณ100ล้านปอนด์ด้วยกัน ยูเว่บอกว่าโอเคไม่เป็นไร ถ้ามึงจะเอาเงินขนาดนี้ก็รอไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไปลุยอีกทีในซัมเมอร์นะครับซึ่งตอนนั้นราคาของป็อกบาก็จะลงไปแล้วแน่นอนเพราะสัญญาที่มันลดลงไปอีกนะครับแต่เท่าที่เขายื่นมามันก็เป็นนักเตะที่ ผมว่าอยากได้คนเดียวอ่ะก็คือเพียนิชณตอนนั้นนะครับดูจะทดแทนระดับของป็อกบาได้แต่แบบดักลาสคอสตาอารอนแรมซี่หรือว่าอาเดนราบิโอก็ไม่ใช่ตัวหลักที่แบบดีที่สุดของเขานะครับมันก็อาจจะไม่ค่อยจะถูกใจแมนยูเท่าไหร่นะครับ แล้วพอมีข่าวทึกๆนี้ออกมาคือต้องบอกว่าไอ้4ดีลเนี่ยมันปัดไปหมดแล้วนะครับคือยังไม่ได้แบบ active ในตอนนี้ พอมีข่าวประมาณนี้ออกมา ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับสายข่าวอิตาเลียนก็เลยถาม คิดว่าเขาน่าจะเป็นคนถามเองนะครับเพราะเขาเป็นคนโพสต์ลง Twitter เองในเรื่องของข้อมูลจากมิโน ราโอล่านะครับเขาไปถามมิโน ราโอล่าเอเย่นของป็อกบาว่าเฮ้ยสรุปแล้วป็อกบาจะได้ย้ายกลับยูเวนตุสหรือเปล่าในซัมเมอร์นี้นะครับแล้วคำตอบที่ได้ออกมาจากราโอล่าก็คือประมาณนี้เป็น quote เลยนะครับ ป็อกบากลับยูเว่นะเหรอโอ้ยผมพูดเกี่ยวกับป็อกบามากไม่ได้หรอกเพราะเดี๋ยวผู้คนจะแตกตื่นพวกเขารอทำข่าวกันทั้งวันทั้งคืนเลยในเรื่องของป็อกบาเนี่ยผมต้องทำงานเงียบๆเดี๋ยวพอผมพูดก็จะมีคนซวยอีก คนซวยก็ผมก็ป็อกบาโดนด่ากันหมดนะครับก็ <laughs> คำตอบปลายเปิดอีกแล้วนะครับบอกทำงานเงียบๆมึงทำอะไรอยู่แล้วล่ะนะครับก็ ยังไม่กล้าเผยไตออกมาแต่ก่อนจะบอกว่าโอ๊ยป็อกบาย้ายแน่นอนไม่อยู่แล้วไม่มีความสุขแล้วแต่ตอนนี้นักเตะก็เหมือนจะมีทิศทางที่เปลี่ยนไปดู happy กับการลงเล่นมากขึ้นดูได้ตำแหน่งตัวจริงมาครองเหมือนเดิมนะครับแล้วล่าก็อาจจะแบบ ปิดโอกาสนักเตะอยู่ต่อ ไม่ได้แล้วแหละนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติไม่ย้ายขึ้นมาเดี๋ยวก็เสียหน้ากันอีกก็ต้องบอกว่าเอ้ยยังทำงานอยู่นู่นนี่นั่นนะครับอาจจะมีการย้ายก็ได้ไม่ย้ายก็ได้ก็จะเป็นคำตอบปลายเปิดที่ปล่อยให้คนดูคิดกันเองนะครับผมนี่คือล่าสุดจากเรโอล่านะขอให้มันอยู่ต่อเหอะจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อคนใหม่นะครับตอนซื้อบ็อกบาก็ซื้อมาแพงด้วยแล้วจะขายแบบต้องขาดทุนในซัมเมอร์นี้มันก็เป็นเรื่องที่เราไม่อยากจะเจออยู่แล้วเก็บไว้น่าจะดีที่สุดสำหรับปอป็อกบานะครับนี่คือทั้งหมดของกันโตน่าล่าข่าวแมนยูที่จัดกันมาให้ฟังกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากด้วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็มีเพจ Instagram ติดตามกันได้ แล้วก็มีทางด้านของนี่ครับสปอนเซอร์ยาธาตุจอมทองและยาถ่าย123ผลิตจากสมุนไพร 100% ทั้งคู่ครับสั่งซื้อง่ายๆผ่านช่องทาง Facebook และร้านขายยาชั้นนำทั่วไปนะครับไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานในวันนี้แล้วเดี๋ยวพบกันตอนเที่ยงสยามสปอร์ต halftime กับพี่ๆอีก3คนตอนนี้ไปแล้วครับสวัสดีฮะ